ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาดูท่อสูบน้ำนะครับ นี่นะครับ ท่อสูบน้ำจิ๋วของเราครับ ก็วันนี้มาทดสอบนะครับ ว่าน้ำจะแรงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ นี่คือน้ำของเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไฟกันเลยนะครับ ก็ใช้แบต 12 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนระบบ 3S นะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ผมทำไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยแรงนะ ก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ นี่นะ ลูกปืนอะไรไม่ค่อยมีนะ ก็ทำไม่สวยเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เหมือนมีอะไรไปอุดรูทางน้ำเข้านะครับ คือมันมีเศษหญ้าเข้าไปหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ก็มอเตอร์ก็อุ่นๆนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะกินไฟมากนะ กินไฟค่อนข้างมากเลยเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายเอาไว้นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ อันนี้คือคลิปต่อจากคลิปนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ